เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายที่แม่นที่สุดโดยพ่อหมอสมัยโบราณ ได้ทำพิธีบวงสรวง และได้คำตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า 4 วันเกิดนี้ชีวิตจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี โชคก้อนโตจะหล่นทับ ชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากความทุกข์ยากกลายเป็นคนร่ำรวยอย่างแน่นอน สวัสดีผู้มีบุญบารมีทุกท่าน ถ้าอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตท่าน แค่พิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นี้ว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญอยู่ในคลื่นแห่งพลังงานทั้งปวง อยู่ในคลื่นแห่งความร่ำรวยและมั่งคั่ง อยู่ในคลื่นแห่งพลังงานบวก หลังจากผ่านพ้นคืนนี้ไปแล้วชีวิตจะพลิกผัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดี และห้ามพลาดคำทำนายนี้อย่างเด็ดขาดเพราะ100 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น คนที่เกิดในสีวันเกิดนี้โปรดฟังด่วน ปาฏิหาริย์ข่าวดีสำหรับคนที่เกิด ในสีวันเกิดนี้ โชคเปิดแล้ว ดวงชะตาวาสนาได้เปิดเอารับโชคชัยแล้ว เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา แบบหยุดยั้งไม่ได้ ดวงชะตาพุ่งแรง ส่งท้ายปี 2024 นี้ เตรียมตัวรับมือความร่ำรวย มาเคาะประตูหน้าบ้าน สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คำทำนายทายทักลักษณะนิสัย ดวงชะตาวาสนา ถ้าอยากให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตท่าน เพียงพิมพ์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ และกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เกิดในสีวันเกิดนี้พ่อหมอหลายสำนัก ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชะตาพุ่งแรง สี่วันเกิดนี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะนี่คือคำทำนายที่แม่นที่สุด พ่อหมอสมัยโบราณ ได้ทำนายเอาไว้ว่าคนที่เกิดสี่วันเกิดต่อไปนี้ ดวงจะพุ่งแรง อย่างสุดขีด ใครก็ตาม ที่ผ่านมาฟังคลิปนี้ ถือว่า เป็นคนมีบุญวาสนาอันใหญ่หลวง พ่อหมอ ขอเตือน เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่ท่านเลื่อนมาเห็นคลิปนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญวาสนา บารมี ของผู้ที่ผ่านมาพบคลิปนี้นั้น เพราะฉะนั้นแล้วจงตั้งใจฟัง ด้วยความเคารพ ด้วยจิตใจอันสงบ และปลอดใส คนที่เกิดในสีวันเกิดนี้ ที่พ่อหมอ หลายสำนักได้บอกเอาไว้คือ 1. คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงชะตา จะนำพาคนมา อุปการะ จะก้าวหน้า เติบโต ในหน้าที่การงาน ถ้าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ ได้ทำการทำงานเกี่ยวกับการราชการ พนักงาน ชีวิตจะพลิกผัน จะพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนั้น ได้ขึ้นตำแหน่งทุกปีทุกปี และเป็นคนที่โดดเด่น ในวงสังคม และวงหน้าที่การงานเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น คือพวกเหล่าเทวดาลงมาจุติ ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อทำบุญทำกุศล เพื่อสร้างบุญญาธิการ จึงไม่แปลกใจเลย จึงจะนำโชคลาภติดตัวมาด้วย ส่วนคนที่เกิดในวันที่สองนั้น คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ชีวิตจะพลิกผัน เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาสนับสนุน ชีวิตจะดีขึ้น หมดหนี้หมดสิน ความมั่งคั่งและร่ำรวย จะหลั่งไหลเข้ามา หาคนที่เกิดในลัคนา วันจันทร์นั้น ชีวิตจะมีแต่โชคลาภ เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น คือพวกเหล่าทวยเทพเทวดา ลงมาจุติ จึงเป็นคนมีโชคมีลาภ แต่ว่าในช่วงตอนยังน้อย ชีวิตจะลำบาก พอโตถึงวัยกลางคนแล้ว ชีวิตจะพลิกผัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ ส่วนวันเกิดคนที่สามนั้น คือพวกเหล่าทวยเทพเทวดา ลงมาจุติในโลกมนุษย์ เกิดมาเพื่อสร้าง บุญบารมี จึงมีแต่คนเคารพนับถือ เพราะบุญญาธิการบุญเก่าวาสนาเดิม มาส่งผล ให้คนที่เกิดในวัน พุธนั้นมีชีวิตที่โดดเด่น และร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกว่าคนอื่นเลยก็ว่าได้ ส่วนวันเกิดคนที่สี่นั้นคือวันศุกร์ ชีวิตจะพลิกผัน เตรียมตัวถูกลอตเตอรี่กันได้เลย เพราะว่า ดวงเปิด ดวงโภคทรัพย์ได้เปิดแล้ว ดวงมหาเศรษฐีของคนที่เกิดในวันศุกร์นั้นได้เปิดแล้ว แค่ซื้อลอตเตอรี่ ไว้หนึ่งใบ ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่าน จะผ่านมาเห็นคลิปนี้นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นบุญวาสนา บารมีของทุกๆท่าน